รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
To be PROfessional.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ To be PROfessional ครับ รายการที่เต็มไปด้วยสาระความบันเทิงครบครันนะครับที่คุณผู้ชมห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับ และเช่นเคยนะครับกับช่วง Fabulous Pro นะครับที่เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปสัมผัสกับงานที่หรูอลังการแบบ Professional นะครับซึ่งเราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจที่มีความอลังการมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับและในช่วงของพี่ตุ้มนั้นจะมีคำแนะนำดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับกับช่วง Fabulous Pro ครับ
ช่วง Fabulous Pro สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมแล้วนะครับ ผมก็คงต้องถือโอกาสขอต้อนรับคุณผู้ชม เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งเทศกาลงานรื่นเริงนะครับ เพราะเชื่อได้เลยนะครับว่า นับจากนี้ไปเราจะต้องพบกับงานรื่นเริง และงานปาร์ตี้กันอีกเพียบ เดี๋ยวจะต้องคริสต์มาส เดี๋ยวจะต้องส่งท้ายปลายปี แถมด้วยต้อนรับปีใหม่ หูยคิวปาร์ตี้ยาวกันแน่นอนเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงเทศกาลเลยนะ ผมยังได้มาโผล่อยู่ท่ามกลางงานปาร์ตี้เลยครับ ว่างานจะเลิก รับรองครับว่าดึกอีกแน่นอนคืนนี้ แต่เมื่อกี้ผมแอบเหลือบไปเห็นคุณหมอเจี๊ยบละละนา ซึ่งผมนี้ไปแอบส่อง IG เธออยู่ร่ำไป และเห็นว่าต้องเข้าเวรดึกอยู่บ่อยๆ งั้นผมขอไปแอบถามเคล็ดลับการดูแลตัวเองจากหมอเจี๊ยบหน่อยดีกว่า
เรื่องการดูแลตัวเองนะคะ ก็คือถ้ามีเวลาว่างปุ๊บสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการนอนค่ะแล้วก็ไปออกกำลังกายถ้าเกิดเรามีเวลาว่างพอขนาดนั้น แล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆกินอาหารให้ครบทุกมื้อค่ะ ส่วนเรื่องผิวนะคะ ส่วนใหญ่จะก็เน้นเรื่องการบำรุงมากกว่าการที่จะไปเติมแต่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะก็พยายามทำมอยเจอไรเซอร์ธรรมดาให้ผิวชุ่มชื้น ส่วนถ้าเกิดต้องออกแดดก็ทาครีมกันแดดอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับหมอเจี๊ยบ ผมจะแอบเอาไปใช้กับตัวเองบ้าง เผื่อว่าจะได้ดูดีแบบคุณหมอขออนุญาตมโนไว้ก่อนนะครับ เรากลับมาที่เรื่องของงานปาร์ตี้กันดีกว่านะครับ ผมไปงานปาร์ตี้มาก็เยอะ เจอคนก็แยะ แต่ก็แอบอยากรู้นะครับว่า แต่ละคนที่ผมเจอในงานนั้น เขามีการเตรียมความพร้อมสำหรับการไปงานกันอย่างไงบ้างนะ
ก็ถ้ามีปาร์ตี้นี่ก็คงต้องบอกธีมนิดหน่อยนะฮะถ้าไม่งั้นมันก็คงจะดูไม่สนุกสนานถ่ายรูปมาก็จะดูเละเทะยิ่งเดี๋ยวนี้ฮิตถ่ายรูป IG กันเยอะๆเนี่ย เพราะมันจะได้จำได้ว่างานไหนเมื่อไหร่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการให้เกียรติคนที่ไปแล้วก็เป็นการให้เกียรติกับเจ้าของงานเราก็ต้องเข้าธีมนิดนึงครับผม
เจ๊ก็พยายามจะแต่งให้เข้ากับคอนเซปต์ของทางเจ้าของงานเขาอะเพราะเขาอุตส่าห์จัดงานมาแล้วเขาก็อยากให้ทุกคนร่วมธีมเดียวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คงอาจจะเป็นตามสไตล์ของเราด้วยอะค่ะ
ก็คือแบบว่าดูก่อนว่าการ์ดเขามาสีอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือถ้าเกิดแบบเขาบอกธีมอะไรเราก็ตามเพราะว่าเป็นแบบให้เกียรติเจ้าของงานด้วยอะไรเงี้ย
คอนเซปต์คืออะไรจะพยายามไม่ให้หลุด แต่ก็ ไม่ได้เยอะเวอร์สมมติว่าคอนเซปต์เป็นสี เราก็จะใส่ให้ถูกกับสีที่เป็นคอนเซปต์เขา หรือว่าบอกว่า dress code เป็นอะไรเป็นค็อกเทลเป็นevening อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอาไปตามนั้นมากกว่า
ก็สำหรับงานที่มีเรียกว่าธีมนะครับบางทีเราก็อาจจะให้เกียรติเขาในการที่แต่งตัวตามธีมหรือตามคอนเซปต์ที่เขาวางไว้ แต่ว่ามันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องแต่งอะไรแบบที่เราไม่ใช่ไม่ได้แต่งอยู่ปัจจุบันนะครับก็เป็นการเลือกเสื้อผ้าที่มันเป็นสไตล์เรา หรือว่าเข้ากับเราบุคลิกของเรา แต่ว่าให้เกียรติกับสถานที่ครับ
แต่ละคนก็มีการเตรียมตัวในแบบฉบับของแต่ละคนกันเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะให้ตัวเองดูดีพร้อมออกมาเฉิดฉายแบบ Fabulous ในงานปาร์ตี้แล้วก็ เราไปฟังคำแนะนำดีๆ จากช่วง Advice by นิชยา กันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องของฤดูของงานปาร์ตี้นะคะ ก็ต้องยกให้เดือนธันวาคมเดือนนี้ค่ะ เพราะว่าเดือนนี้นะคะเราก็จะมีงานรื่นเริงมากมายนะคะ ปาร์ตี้ต่างๆที่เราจะร่วมสังสรรค์กันเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ พร้อมรับกับงานปาร์ตี้ที่เราจะได้ไปร่วมสังสรรค์กันนะคะ ช่วง Advice by นิชยาประจำวันนี้นะคะ ตุ้มขอแนะนำคุณผู้ชมนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะออกไปงานปาร์ตี้ที่เราได้รับเชิญค่ะ โดยเริ่มจากการเลือกเครื่องแต่งกายนะคะ เราจะดูได้จากการ์ดเชิญนะคะ ที่เราได้รับเชิญว่ามีการระบุ ในเรื่องของธีมของงานหรือคอนเซปต์ของงานไหมค่ะว่าเครื่องแต่งกายเป็นประเภทไหนนะคะ ถ้าเป็นระบุสีก็ง่ายนะคะ เราก็เลือกเดรสสีนั้นแล้วก็มาเลือก accessory ไป แต่ถ้าไม่มีการระบุในเรื่องของการแต่งกายนะคะ เราก็ควรจะเลือกแต่งกายให้สุภาพค่ะ แล้วก็ถูกกาลเทศะนะคะ เพื่อให้เกียรติกับเจ้าของงานที่เราได้รับเชิญในฐานะแขกผู้มีเกียรติค่ะ เมื่อเราเลือกชุดที่เหมาะสมแล้วนะคะ เราควรจะ fitting หรือว่ามาลองดูก่อนนะคะ 3 หรือ 4 วันล่วงหน้าค่ะ เพื่อที่ว่าบางทีเราอาจจะอ้วนขึ้นหรือผอมลงโดยที่เราไม่ทราบนะคะ อาจจะไม่พอดีกับตัวเรา เราควรจะลองก่อนนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าชุดนั้นลงตัวแล้วเนี่ย เราก็จะมาเลือกเรื่องของ accessory ต่างๆนะคะ ไม่ว่าเป็นสร้อยต่างหูกำไลแหวน รวมทั้งรองเท้าและกระเป๋านะคะ เพื่อให้เข้ากับเดรสที่เราเลือกด้วยค่ะ สำหรับสาวๆนะคะที่เลือกชุดที่ออกไปทางแนวเซ็กซี่นะคะเพื่ออวดผิวพรรณหรือว่ารูปร่างเนี่ยก็ควรจะมีการดูแลในเรื่องของการควบคุมอาหารก่อนวันที่เราจะไปนะคะ และบำรุงผิวพรรณให้สดใสนะคะด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอค่ะแล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆนะคะเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับผิวพรรณค่ะรวมทั้งควรจะมาร์กหน้าของเรานะคะประมาณ 15-20 นาทีนะคะเพื่อที่จะเพิ่มให้ผิวหน้าของเราเนี่ยอิ่มน้ำแล้วก็ดูสดใสมากขึ้นค่ะจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็ควรจะชำระล้างร่างกายนะคะให้ผิวพรรณดูสดใสค่ะรวมทั้งสครับผิวกายนะคะให้ดูเปล่งปลั่งแล้วก็เนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ และเคล็ดลับสุดท้ายนะคะในการที่จะเสริมเสน่ห์และก็เสริมสร้างบุคลิกภาพที่ดีนะคะก่อนที่เราจะออกไปงานนะคะเราควรที่จะหยุดนิ่งพักสายตาสักครู่นะคะรวมทั้งทำอารมณ์ของเราให้แจ่มใสค่ะ และเราอาจจะเสริมความมั่นใจให้กับตัวเราเองนะคะด้วยการยิ้มกับตัวเองในกระจกสักครู่ค่ะเพียงแค่นี้นะคะเราก็พร้อมค่ะที่จะออกไปพบปะกับผู้คนในแวดวงสังคมค่ะ และนี่ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะที่ตุ้มนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะโรงแรมเอทัสแบงคอกค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะแล้วก็กลับมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
อย่าให้ความไม่มั่นใจหรือภาษาในการสื่อสารมาเป็นปัญหาในการประกอบธุรกิจซาลอนของคุณอีกต่อไปเลยครับ To be PROfessional.